สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า มาทักทายช่วงเย็นก่อนนอน ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้หกโมง หกโมงห้าสิบแปดนาที ฮะ หกโมงห้าสิบแปดนาทีจ้ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เลยจะกิน ลดน้ำหนักก็เลยกินชวนกินฝรั่ง เดี๋ยวขออนุญาตไปปอกแป๊บนึง กี่ลูก แปดสิบบาท ทั้งหมด แปดสิบบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูก แปรงฟันแล้ว แปรงฟันแล้วมันรสชาติ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน เดี๋ยวหิว หวานไหมแม่แปรงฟันแล้วแม่ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่กินข้าวเย็นเพราะมันเป็นรสชาติไง หวานปะทำไมทำไมทำไมปากไม่รู้เรื่องเลย แปรงฟันแน่เลย ออกแบบเปรี้ยวๆอ่ะ แต่ก็ต้องกิน เดี๋ยวยุกมาหิว ทรมานมานั่งเปิดตู้เย็นแล้วก็ปิด เปิดตู้เย็นแล้วก็ปิด <laughs> ข่มใจตัวเอง แล้วก็กินน้ำแล้วก็ไปนอน <laughs> วันละลูกก็อยู่แล้ว ตอนเย็น เอานี้มาลองจิ้มดู เผ็ด มันจะเป็นกระเพาะ วิ กินฝรั่งเปล่า มากินดิพ่อ มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ปวดฉี่ อืมพ่อยังชั่วดีเห็นฝรั่งอร่อย พอดีอยากกินฝรั่ง อืมอร่อย
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
อืมอืมเบาๆเดี๋ยวล้ม
อืม
อีมาพอชิมดูหวานเจี๊ยบเลยลูกเนี้ย
เอา
ฮะ
ลูกนี้หวานแบบนี้
เอาให้พ่อให้พ่อชิม
หนึ่งพันกิโล จากกทม
อืม
หวานไหม
หวานไม่เคยเห็นฝรั่งหวานขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
อืม หกลูกหกลูกแปดสิบบาท
อืม
โลเท่าไหร่พ่อ
หกสิบ
ฝรั่งโลละหกสิบทุกคน ฝรั่งกิมจูใช่ไหม
ใช่
ที่เม็ดน้อยๆอ่ะ
ใช่ ฝรั่งธรรมดาไม่มีหน้านี้
โลละหกสิบบาทพ่อ โลละหกสิบบาทนี่โลหนึ่งน่าจะได้ประมาณ สี่ลูกได้ไหม
สี่ลูก
อืม
แล้วเราพ่อจะเอาสองโลอะ
ร้อยหกสิบเลยนะสองโล
ไม่ขอก็ออกจะอีก
เอ้ยร้อยยี่สิบเลยนะสองโล
ขับเรื่อยๆไปใจเย็น
ไม่หรอก พอร้อยยี่สิบปุ๊บมันก็ ต้องบอกว่า ให้ไม่เกินนิดเกินหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องเพิ่ม แค่นี้แหละ แม่กิน แม่กินนะ เอาจริงๆถ้าตอนกินก็คือลูกเดียวก็อยู่แล้ว ไม่ค่อยหิว อีวี่กินข้าวเหนียวไก่ ไอไก่ย่างไปตอนเย็น
ใช่จ้า
อ๋อ ทำดีๆสิ
ตอนนี้เหลือสี่ลูก
อืม ก็กินแค่นี้แหละ อืม แม่อิ่มแล้วด้วย พ่อเอาอีกไปเดี๋ยวแม่ปอก
ๆเอา
เอาไปให้พ่อแบ่งไปหยิบไปให้พ่อเดี๋ยวแม่ปอกให้อีก ไปละเจ็ดนาทีละ
อ่ะพ่อไปเลย
ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ยกดไลค์กดไลค์กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วย
อ่ะเบาๆบ๊ายบายค่ะ แวะมาทักทายช่วงหัวค่ำ เมนูลดน้ำหนัก ฝรั่ง เดี๋ยวขอตัวไปปอกให้ลูกพ่อก่อน คุณลูกคุณพ่อจะกินด้วย ไปละค่ะ
อืม
<laughs> เอา กดไม่ไป